สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วผมช่างบิ๊กครับผมวันนี้พามาชม Toyota วีออส ครับ เนี่ยฮะ อาการเบื้องต้นมาช่วงล่างมีเสียงดังครับแล้วก็กินยาง ยางก็กินครับน่าดูเลยแล้วก็ เนี่ย ตอนนี้ก็ทำการรื้อชุดแหลกครับแล้วก็ลูกปืนล้อหน้าครับ ฝั่งซ้ายครับแตก ดุมอันนี้ครับก็เปลี่ยนลูกปืนไปแล้ว เรียบร้อยครับผม แล้วก็ที่ตัวที่เสียจริงๆคือตัว นี้ฮะ ตัวนี้คือแหลกพวงมาลัยครับคันนี้คืออาการรถผมว่าน่าจะ ลุยน้ำท่วมเยอะไปหน่อยครับเนี่ยฮะ มันเกินเยียวยาครับตัวนี้ต้องเปลี่ยนครับ ซ่อมไม่ไหวครับ ดูจากแกนครับ เนี่ยฮะ สนิมเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้ก็รถทิ้งไว้นานน่าจะลุยน้ำท่วมบ่อยครับอันนี้คือคราบจระบีก็แห้งไปเลยครับ ลูกหมากก็หลวม เนี่ยฮะ พวกแกนก็เป็นสนิมเป็นตามดครับ เนี่ยฮะไม่อันนี้แบบนี้สภาพนี้ไม่แนะนำให้ซ่อมครับผมอันนี้คือเปลี่ยนอย่างเดียวครับซ่อมไปก็ไม่จบครับ ระยะร่องฟันสึกเนี่ยฮะ สึกก่อนไปหมดแล้วครับ อันนี้ก็ลูกค้าเปลี่ยนเป็นของเชียงกงครับอันนี้ก็ทำการประกอบอยู่ แล้วก็มีเปลี่ยนบูทลูกหมากปีกนกล่างบูทปีกนกล่างตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับของเก่าขาดครับตัวนี้ใช้งานไปนานๆเป็นลูกยางครับก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็เป็น วีออส ครับเสียงดังช่วงล่างมีเสียงดัง พวงมาลัยกินซ้ายกินขวาหลวมแหลกหลวม ก็เนี่ยฮะเกิดจากตัว แหลก ใช้งานมานานครับแล้วก็ยางกินหมดไปเลยครับฝั่งซ้ายรถไม่ได้ศูนย์ครับแหลกหลวม ศูนย์ก็เพี้ยนไป ไปดูอีกหนึ่งคันครับผม Toyota Vigo ครับลากมาเมื่อคืนเนี่ยนี้เชือกลากยังไม่ ถอดเลยครับนี่ อันนี้เดี๋ยวค่อยเอามาชมกันอันนี้ก็ Civic อีกหนึ่งคัน Q by แล้วก็ล้ออะไรครับ1 2 3 4คันอันนี้ ก็รออะไรกัน วันนี้ก็ ลุยคันนี้ก่อนครับคันนี้ก็น่าจะเสร็จประมาณ อีกประมาณ2 ชั่วโมงครับเต็มที่เลยลุยให้ลูกค้า งานช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับที่เรารับจบทุกสถา <laughs> ทุกอาการครับผมไม่ต้องห่วงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ